มีเป็ดนะ
เบิ่งนี่อันนี้เลยซอย
หัวเป็นจุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ยจักพวกเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
ปี
ปี
อันนี้เด้
มีน้อง
รถ
ไข่มุก
กระบะ
กระบะ
น้องซอยน้องตวงนางใหญ่ น้องเดียวพร้อมพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
อืม
เป๋เป๋
เอออันนี้เด้
เบอร์โกย
เบอร์โกย
ปี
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 ปีปีโกยปีโกย
อืม
เลยเนี่ย
เออม้า
ม้า
อืม
สบายดีสบายดี
เออบ่แม่นท้า
บายดีจ้า
น้องมุก
สบายดีจ้าพี่
เรื่องนี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
น้อง นก
อีกา
ไอเดียว
อีกา กา
ไอเดียวเด้ลูก
หมา
สบายดีลูก
ไข่แมว
นี่เด้
สบายดี
นี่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 
กระตาหมาไข่
สบายดีวะดิ
อ่า พากัน
สบายดี
พากันเฮ็ดหยังลูก
กำลัง
ไปกำลัง
อ่านหนังสือ
เอ อซ้อมซ้อมให้น้องเดียวเพราะว่ายังบ่เคยเข้าโรงเรียนจักเทื่อเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
สอบไว้ นี่นี่นี่เพื่อนเนี่ย
กับกระปู
กระปู
ไตไต
อ่า
ไตไม่ไตไม่
แมน นี่เด้
มื้อนี้คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้องมีแต่จะให้พี่ให้น้อง
เป็ดเป็ด
เป็ด
เบิ่งเอื้อยนางน้อยเออเอื้อยนางใหญ่เนาะ
อันนี้เด้
เลยเนี่ย
นี่นี่นี่
ปิง
อ่าสอนบทเรียนก่อน
นี่นะ
คน
คอคอ
ก่อนเข้า โรงเรียนเพราะว่าวันที่สี่นี่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
แม่
สิได้เข้าโรงเรียน
แหม
มื้อนี้ก็
คอ
มีเวลามาหาน้อง
นี่เด้
ลี่
เนาะนางใหญ่ก็เลย
เบิ่งเบิ่งไอ้นั่นสิถามสิถามผู้ละคนเด้อแล้วตุ้งตั้งเพื่อนนี่ อย่าป้า
อัน อัน
นี่ไงจิ๊บจิ๊บ
เหรอ สอนจ้ะ
จิ๊บจิ๊บพี่น้องเลยุ
แมงม ม
แมงมุม
แมงมุม
อืม
เพลอเนี่ย
เดี๋ยวเด้
งู งูงูเพลอ
อืมมีหูจักแล้วเขาไม่ได้บอกเขาเขียนมาตะงู
เลย บอก
นั่นนั่นนั่นอีส่งนะ
นะก้อนเมฆนะ
ก้อนเมฆอยู่ในแถวเพลอ
เออ
มี
อันนี้เด้
เขาปลา เพลอเนี่ย
ไอ้นั่งไอ้นั่งถามเดียวก่อนอันนี้เพลเนี่ย
ไก่ไก่
เออได้หนึ่งคะแนน
บ่มีหยังหลายเด้อในคลิปนี้พี่
กลางเด้
เงียบคอคอ
น้องเอ้ย
ซอยได้หนึ่งคะแนน
อันนี้นะต้นไม้แม่
เออไอ้นั่งสิถามแต่ละคนก่อน เริ่ม อันนี้นะเพลอน้องมุก
มา
นี่
หยุดหยุดหยุด
ผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวน้อย
ปิ๊ก
อันนี้นะเพลอนี่
สบายดี
ดอกหมูดอกหมู
สบายดี
อืมดอกโบ
ลื่นน้องคิตตี้จักจักจักเดือนก่อนนี่
ปิ๊ก
เจ็ดเดือน
หยุดไอ้นางสิถามเพลอนี่
เจ็ดเดือนก็เลื่อนน้องคิตตี้
ไอ้นางสิถามแต่ละคนเด้อ
แก๊สแก๊ส แก๊ส
ห้าเดือน
เออ
โอ้ย
นี่เด้
เอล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 
ข้าว ข้าว
เอออันนี้เด้
จะเอจะเอจะเอ
เด็กน้อย คนนอน
น้อย
อาจะเอ
ไก่
อาจะเอ
ไอ้นั่งไอ้นั่งนั่นนี่ไอ้นั่งสิเว้า
อึดผู้ชายเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยได้ผู้
ไอ้นั่งถาม
บ้าได้โตนะบ้าผู้ละคน
เดียวนี่ หลานชายหลานชาย
คันไอ้นั่งว่าเออตาตุกต้องว้าวตาตุกต้องว้าวตาตุกต้องว้าวไม่ได้แล้วคือค่อยว้าวค่อยว้าวไม่ได้คือว้าวคือว้าวไม่ได้คือเดี๋ยวว้าว
ลูกของ หลานสาวแม่นางใหญ่เนาะ นี่ น้องซอยนี่ละเป็นผู้กก
เนาะ โอเค
อ่าผู้นั้น
น้ำพ้น
อันชื่อแต่ละก่อนนะ
น้องมนต์นะเพลนี่นะ
น้ำพ้น
น้องน้ำฝน
เออ
โกย
เดี่ยวเพลนี่
ไปทำน้ำพ้น
กระต่าย กระต่าย
เออซอยซอยค่ำน้ำฝน
บ่
นี่เด้คนขี้ลายนี่เด้
อันเนี้ยสีชุบอันเนี้ย
โอ้สีสุก
เอ อนี่เด้
ตั้งตั้ง
นะ
บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมีแต่มาเบิ่งเอื้อยนางใหญ่สอนบทเรียนให้น้องๆเพิ่นเนาะ
อันนั้นตัง อันนี้เพลนี่
หน้า หน้า
อืม อันนี้เด้
ดาวหัวใจดาวหัวใจ
อืม เออนี่อาจารย์ใหญ่
อันนี้เด้
อาจารย์ใหญ่เพิ่นนั่งไว้
แน่หัวหอมมาเลยสิเลย
มาบ้าน
เลย
เออหมู่บ้านเออหมู่บ้าน เลอะเนี่ย
แน่ แน่อาจารย์ใหญ่
กูดัง
แน่อาจารย์ใหญ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เฒ่าเบิ่งนำ
เลอะเนี่ยดึง ดึง ดึงไม่เท้าเบิ้งน้ำ
โอ้ก้มก้มก้ม เบิ่งแม่เฒ่าเบิ่งนำ
ดาวเนี่ยแม่เท้าเบิ้งน้
โบ
เบิ่งแม่เฒ่าเบิ่งนำ
ำ เลอะเนี่ย
อ่ะสบายด
ฉลามอันนี้นะ
ี
เลอะนี่ตัว
สบายดี
ไม่พอเลยเนี่ย
เอาเอาสิไปใส่นี่ฮะเอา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 
โก โก อุ้มเองมาเนี่ย
เลย
ลูกอ่านหนังสือผู้แล้วลูก
ดาว เลอะเนี่ยมาบานเลอะเนี่ย ดอกไม้ใบไม้ใบไม้ดอกไม้เนี่ยบอกมึงแม่นใบไม้เนี่ย
ใบไม้
โอ้ย
บอแบ้
บอเบ้หรือจะบอดอกไม้
เออนี่เด้นี่แม่ยังนี่ตัวบอ
ตัวบอ
บอแบ้
บอเบ้
ดอ
ดอ
ดอเด็ก
ดอเด็ก
แม่นเลย
บ้าได้ไอ้เหี้ย
ตอตา
ตอตา
ต่อตา
กอไก่
กอไก่
กอไก
กอไก่จอ
่
จอจอ
จอ ตอตอ
จอโต
ตอตอ
บอแบ้
บอแบ
บอแบ้
ตอถุงทอถุง
ทอท ง บอปลา
บอปลา
บอว
บอวี
เว้าน้ำน่ะเว้าน้ำครูละลูก ยอยุง
ยอยอยุงดอเด็ก
ยอยุ ง เด มอแม
มอแม
ว
วดอเด
ดอเด็็
ก ขอไข่
พอพาย
พอเพิ
พอ่พึ่ง
ง นอน
นอนน
ก
กดอ
ดอเด็ก
เด็ กเด็ก
แม่นยังนี่ไอเดียว
ป่า ป่า
เดี๋ยว
มอแม
มอแมว
ว กอไก่
อันน้องเดียวก็ได้ถามหาว่า
นอน
นอ
อย่าเบิ่งคลิป
นู
ลูก
เก่าเลยจ้าพี่น้อง
บอแบ
แบ
บอแบ
แบ
ฮะ ว่าเพิ่นว่าอย่าเบิ่งคลิปเก่า
ขาอือขาโอขาออก
น้องเพิ่นเว้ากับเอื้อยตอนกินตำข้าวปุ้นแล้วเพิ่นเว้าว่าอยากขอเบิ่งคลิปเก่าๆที่ผ่านมาตั้งแต่
เนี่ย เพ้อเสื้อสิเหลือ
ตอนที่
เบิ่งเบิ่งก่อน
แม่นางใหญ่ถ่ายแต่ตอนแม่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะเอื้อยนางใหญ่ก็จัดให้เพิ่นว่า
นะ
อ่าเพิ่นต้องการเบิ่งคลิปหยัง
เพื่อยิ้มนี่ นี่วันนี้นี่ โอ้
แม่นบ่
ล้างถ้วยเดี๋ยวนี้ยังล้างเป็นบอก
นั่งเป็นอยู่บ่ลูก
ฉันล่างเป็นเลย
นังลงมาเหมย
เห็นเมะไหน
เออนั่งลง
เห็นเมะอ่ะ
สิเด้อ
ถ้าอ่านต่อดีกว่าไม่เอ่ย
สิเด้อเมะแล้วเด้ลูก หาเบิ่งตัวเห็นเมะแล้วน่ะบ่ คิดว่าเมะทุกคน
เนาะเบิ่ง
จะไรเอื้อยให้เอื้อยเห็นให้เนาะ
ป้าอ่านก่อนอ่านก่อนอ่านก่อน
เอออยากเบิ่งอยากเบิ่งคลิปที่มีแม่เพิ่นอยู่ตั้งแต่ตอนแม่ยังมีชีวิตเนาะ
เหลือเนี่ย คนไปเซอร์เนี่ย
คนไปเฮิร์นคน
คนไปมือเฮินคนมือเฮิน
ให้นางใหญ่สอกให้เบิ่งก่อน
คนกำลังจะมาเดิน
น่ะเด้ ย่างไป
โอ้นี่แมงจังแมวนะ
โอ้ย
ไม่นะ
โอ้ย
นี่ก็เนี่ย น่ะ
นี่เด้เอาให้เพิ่นเบิ่ง เอาให้คลิปนี้แหละก็เห็นแม่เพิ่น
คลิปนี้จ้ะ
เห็นแม่เพิ่นโดยตรงเลยจ้ะพี่น้อง
ตอนเก่งฮัก
เออมื้อเที่ยงฮะนี่เห็นบ่จื้ออยู่บ่
อยู่อยู่บ่พี่น้องกะ
เป็นไผเนี่ย ว่าลูกใหญ่เป็นบ่าวแล้วลูกซื้อโทรศัพท์แล้วจังเห็นเลยเด้อ ลูกใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้ว หาเงินหลายๆแล้วซื้อโทรศัพท์บาดนี้เนี่ย
ก็เห็นไหม
ลูกสิสามารถแนมเห็นแม่ได้ทุกมุมทุกแก่เลยเห็นบ่ในคลิปนี้เห็นบ่ลูกกินน้ำปั่นที่เจ้าอัน
โอ้โห
ที่เจ้าซื้อให้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สงสาร
มือ
อ้าเมื่อยผู้นี้เห็นแล้วว่าผู้นี้ว่าอยากเมื่อยๆในใจเนาะ
คลิปกินแกงหน่อไม้
โอ้ย
ฮะ อยากได้ยินเสียง เอออยากได้ยินเสียงของพี่น้องเลย เพิ่งแม่เอาเสียงขึ้นให้ เออเพิ่งเอาเสียงให้เนาะ ข้างหลัง
จะเอาน้องอ่ะซอย
อุ้ยซอยเลย
น้องอยากได้ยินเสียง
บ้าก็ดีกับซ้ำบ้า
ตาตรงกลางมาพี่ ตาตรงกลาง
นี่เห็นบ่
ตาตรงกลางขึ้นมาไหลปะ
ตำข้าวปุ้น
คลิปตำข้าวปุ้น
โอ้นี่นี่นี่ฟองไงฟองไง
นิ้วก้อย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 
เห็นบ่
อีพวกเม็ด
นี่มันให้
มันใหญ่ก่อน
แม่เคาะ แม่เคาะไหนจือไหนพี่น้อง
ต้องจะเน็ตตักน้ำเด้อ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้เบลเลย โตกา แม่ข้อ แม่ข้อ
นับตีนนับมือค่ะแม่เอ้ยอย่ามัน
มืดเลย อ้าว
เอื้อยเพิ่นก็หาคลิปเก่าๆที่มีแม่เพิ่นอยู่นำเพิ่นยืดช่องยืดช่องอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นตาสังเวชเด้ เห็นแล้วลูก เด้ นี่ แต่สังเวชเด้พี่น้องเอ้ย ตอนแม่เพิ่นยังอยู่เด้อจ้ะ
เบิ่ง
ก็
โอ้ยแต่สังเวชเด้พี่น้องเอ้ยน้ำตาอยากออกนำเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย ขอเบิ่งว่าเอ้ยนางใหญ่เอ้ยเฮ็ดให้น้องเบิ่งแหน่ว่า เอื้อยก็เลยเฮ็ดให้ อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้แม่นางใหญ่ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ครอบครัวสาวภูไทแหน่เด้
ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย
อ
บ๊ายบายเนี่ย
ใจจดใจจ่ออยู่พี่น้องโอ้ยแต่สังเวชเด้